สวัสดีครับ ครับ วันนี้อากาศอัน <laughs> โอกาสอันดีครับ ยามเย็นครับฮู้ ครับ วันนี้ยามเย็นวัน วันศุกร์ครับ วันที่เท่าไรเอ่ย นี่จากวันที่เท่าไรวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์นะครับ วันนี้พาน้องๆ <laughs> ลูกๆหลานหมาสองตัวมาวิ่งตอนนี้คนก็ทยอยมาแล้วครับตอนนี้ประมาณ สี่ห้าห้าโมงเย็นสี่โมงครึ่งห้าโมงเย็นครับ ก็ ออกกำลังกาย เดี๋ยวไปดูครับคนก็ทยอยมาครับนะครับ ครับไปกันเลยครับ ไปกันครับ วิ่งไป แล้วครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะรอบละ
เพิ่งมาครับ
เพิ่งมาโอเคครับมามาบ่อยไหมครับ
ครับ มาก็ถ้าตรงวันหยุดก็มาอยู่ครับอาทิตย์หนึ่งสักสามสี่วัน
โอ้เยี่ยมเลยสุข
ครับ พอได้ออกกำลังครับ
ครับสุขภาพแข็งแรงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาบ่อยไหมลูก
เพิ่งมาวันที่สองครับ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุขภาพแข็งแรงเด้อ ครับมาบ่อยไหมครับ
มาทุกวันเสาร์
โอ้เยี่ยมเลยครับสุขภาพแข็งแรงครับ ครับได้กี่รอบแล้วครับ อ๋อ ใส่หูฟัง ครับ ได้จักรอบแล้ว
ยังเลยจ้า
โอเคครับสดชื่นอากาศสดชื่นครับวันนี้ ก็ซื้อพักเลยครับ <laughs> มาออกกำลังกายก็ไปซื้อพักด้วยครับท่านนู้นครับ ผักปลอดสารพิษครับ อืมกู อ่าเด็กๆมาออกกำลังกายครับ <laughs> อ่าคนมาคนเดียวลูก
ครับข้างหลังอีกเพื่อนครับ
โอเคเยี่ยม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  กับสวน สาบึงบึงสวนผักกับก็เป็น ปีนี้ก็เพิ่งได้ สองเดือนแล้วสองเดือนที่ผ่านมาที่เพิ่งได้สร้างถนนคันดินรอบรอบ จนเสร็จเรียบร้อยดีครับก็ตอนนี้ก็ คนก็ทยอยมาออกกำลังกาย พอทางเรียบดีครับออกวิ่งก็ได้ขี่จักรยานก็ได้ เดินก็ได้ส่วนใหญ่ก็เดินนะครับ เพราะมันไกลอย่างสองโลกว่า เด็กก็ออกกำลังกายรถก็มีจอดครับ ครับสวนผักวันนี้ครับ บึงสวนผักนู่นมีเรือมาเล่นนะครับ ก็เรือแคนูไหมเรือคานู หรือเรียกเรืออะไรมา ครับ ครับเดี๋ยวดูโค้ด โอ้สองลำ อืม ครับ โอ้ เอาหมาออกมาวิ่งด้วย
วิหมาน่ารักจังเลยอ่ะ
<laughs>
น่ารักจังเลยอ่ะ
โอเค นี่กี่รอบแล้วครับ
รอบเดียว
โอเคครับ
หมาหอบเร็ว
ทางการกันนะครับ ก็บึงสวนผักนะครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ แปดครับ วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักครับ สวัสดีครับ ยามเย็นครับ วิ่งด้วยซื้อผักมากินได้ ผักปลอดสารพิษข้างๆครับ